สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมณัฐวิกเกอร์วันนี้เราอยู่กันในเกม Ice Scream 5 ขอขอบคุณเครดิตโดย A12 อันนี้เป็นภาพจริงทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จ เราจะเห็นนะครับว่าเป็น เหมือนคลังสโตร์นะครับ นี่คือที่เผาผลาญขยะหรือเขาเรียกว่าจุดคัดแยกขยะ เหมือนกับเกม Toy Story นะครับ จะมีหุ่นยนต์ แล้วก็มีเป็นรากจักรขยะนะครับ เอามาเท เป็นห้องครับ มีหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์ไอศครีมนะครับ รอสนั่นเองมินิรอสเก็บขยะครับ ทำงานอย่างหนักหน่วงต้องคอยตักขยะ ไปทิ้งนะครับ ขยะจากโรงงาน ดูเหมือนมันจะเป็น เศษผ้าเด็กเหรอ อย่าบอกเนาะว่ามันเป็นเศษเสื้อผ้าเด็ก ดูมันไม่ค่อยชัดนะครับ นี่คือมินิรอสกองขยะนะมันดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ดูมันเหมือนจะเป็นถุงพลาสติก หรือน้ำกะทิอร่อยดีหรือเศษที่แบบว่าหนังสือพิมพ์ เสื้อผ้าเด็ก มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะมันคือขยะ ตรงนั้นเหมือนเป็นแท่นวิเศษแท่นสีม่วงๆครับ น่าจะเป็นกลไกอะไรแน่นอน เรา ก็จะต้องติดตามกันต่อในเกมผีไอติมภาค 5 นะครับ ดูมันค่อนข้างเป็นส่วนของโรงงานที่พิลึก น่าจะเป็น ส่วนในสถานที่แห่งหนึ่งของโรงงานนี้นี่แหละนะครับ ซึ่งน่าจะอยู่ในภาค 5 ครับ ตัวนี้ก็เปิดไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ นี่คือชั้นอะไรไม่รู้นะครับ ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคลังสโตร์นั่นแหละ อยู่ในโรงงานเหมือนเดิมครับ สันนิษฐานได้เลยว่าในโรงงานร้อนนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นแมปที่กว้างขึ้นครับ นี่มันน่าจะเป็นเครื่อง วิเศษบางอย่างซึ่งผมไม่รู้แน่นอนว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาว่าอาจจะเป็นเครื่องที่ทำให้คนกลายเป็นไอติมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เป็นเหมือนแท่นแจกันนะครับ แล้วก็มีสีม่วงๆ อาจจะให้เอาตัวเด็กเข้าไปนะครับแล้วเปิดกลไก เด็กที่อ้วนแล้วนะครับที่กินไอศครีม น่าจะมีแค่นี้แหละครับ หุ่นยนต์ตัวนี้เขาก็จะไม่ยุ่งอะไรกับเราครับเขาก็จะทำงานของเขาไปนะครับเป็นมินิลอสนี่ก็คือสายพานขยะนั่นเองครับขนขยะมาจากจุดจุดหนึ่งแล้วก็มาทิ้งณจุดจุดหนึ่งนะครับมันเป็นกระป๋องน้ำอัดลมก็คือขยะต่างๆนานา ตรงนี้ทีมงานเขาก็กำลังสร้างอยู่นะครับพวกทีมงาน Cape Pereans Horror Game แล้ว เราก็จะเจอกันแล้วกันในเกม Ice Scream ภาค 5 ครับ โอเคครับมันก็น่าจะไม่มีอะไรมาก ก็สำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย